ตัวเกมประกาศปิด สอง ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ก็คือปิดเที่ยงเปิดบ่ายสอง เอาละทีนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ยคือเดี๋ยวมันจะมีอีเวนต์ใหม่ ซึ่งแน่นอนครับว่าอีเวนต์อันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์ต่อสู้ถ้าผมไม่พลาดนะแบบฆ่าครบก่อนก็ชนะไปเออนั่นแหละเป็นแนวแนวนั้น และประเด็นต่อมาครับ ย้อนกลับไปในอดีตนั่นเองฮะก็คือกลับไปในส่วนของเอ่อเกาะของชอปเปอร์ซึ่งแน่นอนเกาะนั้นเนี่ยตัวละครมายังไม่ครบเลยครับมันอาจจะมีตัวละครอื่นๆมาอีกก็ได้ครับในเกาะก่อนนั้นก็อย่างที่บอกครับมันมาไม่ครบแต่มันเหลือไม่เยอะหรอกครับมันมีแค่ไม่กี่ตัวแต่ก็แน่นอนครับว่ามันมาได้เอาละทีนี้แล้วต้องรู้เหรอแล้วมันจะได้อะไรล่ะโอเคผมอยากบอกกันอย่างนี้ก่อนครับซึ่งหลังจากนี้แน่นอนครับว่าหนึ่งปีตัวเกมมันจะมี patch ปัจจุบัน patch ในอดีตก็คืออย่างก่อนหน้านี้ก็เป็นอาราบัสตาเนาะแต่ว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยมันก็เป็นในส่วนของตัวละครจาบา อ่างงไหมงงไหมคือคือมันจะแยกอะตอนนี้กับอดีตหรือว่าบูโน่อะไรเงี้ยคืออ่ะอย่างจาบาอ่ะเอาว่าตอนนี้ก็ได้เอาเป็นบูโน่ก็ได้ เนี่ยมันย้อนไปในอดีตเห็นป่ะคือเกมมันจะสลับอย่างเงี้ยกันตลอดเวลาครับดังนั้นเลยอยากให้เข้าใจว่าส่วนใหญ่ มันจะเป็น legend อ่ะแล้วพอเป็น legend เนี่ยโอเคแม้ว่ามันจะเก่งอย่างไอตัวเนี้ยหลังมาเล่นได้ปีหนึ่งหรือว่าจาบาตู้คู่กันเลยเนาะเล่นได้เป็นปีเลยนะถือว่าคุ้ม เท่ากับว่าไอ้สองตัวเนี้ยถ้าคุณจะเอาผมไม่ได้ติดตรงนั้นเว้ยแต่ผมติดแค่ว่าคุณควรที่จะเหลือเพชรไว้ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวตัวละคร อี เอ็กซ์ มันน่าจะมาในเร็วๆนี้แล้วนะครับเพราะว่าอีกสองเดือนมันมาแล้วนะหากคุณไม่ดองตอนนี้มันอาจจะไม่ทันเนาะโอเคเดี๋ยวขอเสริมเพชรนิดเดียวเลยเนื่องจากว่าตัวละคร อี เอ็กซ์ ใหม่จะมาเดือนหกนี้ย้ำเดือนหกนี้เท่ากับว่าตอนนี้เดือนสี่ ห้า หกเอาว่าเต็มเดือนสามเดือนเนี้ยปกติเฉลี่ยเดี๋ยวนี้เกมแจกเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย ไอ้หกร้อยครับสามเดือนคือ หนึ่งพันแปดร้อย ดังนั้นหากใครมีเพชรเท่าผมก็คือเนี่ยตีไป หนึ่งพัน ก็ได้เลขกลมๆบวกไป หนึ่งพันแปดร้อย ประมาณ สองพันแปดร้อย ครับและตัวมากลางปีส่วนใหญ่การันตีอยู่ที่ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย เท่านั้นไม่ถึง สามพัน ครับเท่ากับว่าถ้าใครมีเพชรเท่าผมคุณทันการันตีนะแต่ว่าที่เหลือเนี่ยสุ่มหรือไม่สุ่มอีกหนึ่งเรื่องนั่นเองนะครับเพราะว่าจะต้องดูอีกหนึ่งทีด้วยว่าเป็นตัวละครอะไรเป็นซ้ำได้ไหมมันอะไรยังไงเงี้ยก็อยู่ที่ ไอ ดี ด้วยแหละมีตัวละครเล่นไหมอย่าง ไอ ดี ของผมเนี่ยอ่ะแน่นอนผมมีตัวเล่นได้อยู่แล้วเพราะว่ามันครบทุก meta แล้วอ่าไม่ว่าจะสีไหนของผมก็เล่นได้หมดยกเว้นแดงผมไม่ได้ทำนะโอเคก็คลิปนี้หลักๆเป็นประมาณนี้แล้วกันอยากให้เข้าใจว่า อย่าใช้เพชรเละละเพราะถ้ามันไม่พอ อี เอ็กซ์ ตัวหน้าทีนี้เดี๋ยวจะมาถามหา ไอ ดี ใหม่แบบ ไอ ดี เล่นไม่ได้ทำไมในเกมเจอแต่คู่ซันเจอแต่กราฟก็มันจะเป็นปัญหาตรงนี้ครับเพราะคุณไม่ได้สุ่มนั่นเองหรือคุณไม่ได้ดองเพชรเพื่อไปสุ่มมันพอ ไอ ดี เล่นไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้เด้อ